เราจะเล่าให้ฟังนะ ไปก่อนที่ประเทศคุณจะมีการเลือกตั้ง 1993 อ่ะ สนธิลิ้มทองกุลส่งทีมไปตั้งสำนักข่าวที่นั่นแล้วด้วยซ้ำ เป็นสำนักข่าวแบบฉบับภาษาอังกฤษ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบสติงเกอร์หรือเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าเขามีไอเดียบรรเจิดมากทางการทำสื่อ แต่เผอิญว่าในปี 1997 อ่ะ มันเกิดการล้มนะค่าเงินบาทของไทยขึ้นมา มันทำให้เศรษฐกิจของค่ายผู้จัดการตอนนั้นน่ะก็พังไปด้วย มันก็เลยเกิดชะงักงัน แต่เขาอะมีไอเดียที่จะทำตั้งสำนักข่าวอยู่ในประเทศของคุณน่ะ แล้วถ้าเกิดเขาตั้งขึ้นมาก็จะเป็นสำนักข่าวแบบระดับนานาชาติ เพราะว่าจะเป็นฉบับภาษาอังกฤษด้วยตอนนั้น แต่ก่อนหน้านั้นอีก ก่อนที่ประเทศของคุณ ตอนที่คุณไปเจรจาอยู่ที่สนธิสัญญากรุงปารีสกับเขมรร่วมกันทั้งหมด 4 ฝ่ายอะที่ริมน้ำเจ้าพระยาของสำนักข่าว ที่ชื่อผู้จัดการอะที่ไปผลิตหนังสือพิมพ์ที่เป็นกระบอกเสียงของคุณน่ะ ที่รับจ้างผลิตเป็นกระบอกเสียงของคุณก็คืออะไรนะ หนังสือพิมพ์กัมพูเชียชื่อรัศมีกัมพูเชียใช่ละโอเค คุณเคยให้นายเท้งบุญมาเป็นเจ้าของกิจการรัศมีกัมพูเชีย แต่ท้ายที่สุดมันก็ถูกเปิดโปงว่าเป็นแค่นอมินีให้คุณ แล้วรัศมีกัมพูเชียนี่แหละก็เคยมาว่าจ้างบริษัทโรงพิมพ์ตะวันออก ขอโทษนะ ดิฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในเครือผู้จัดการนะพูดง่ายๆเลยว่ารัศมีกัมพูเชียของอดีตระบอบของคุณตอนนั้นน่ะ เติบโตมาได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศน่ะ ก็คือผู้ที่สร้างผู้ที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ ก็คือธุรกิจของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะ แล้วที่สำคัญก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเคยมีไอเดียมากกว่านั้นตอนที่คุณยังเจรจากันอยู่ที่ปารีสอะสนธิลิ้มทองกุลทำอะไร คือเขาเคยแบบเหมือนกับทำ academy อะเขาเรียกว่าเป็น academy ของเขามีภาษาเท่ๆตอนนั้นนะเป็นเหมือนแบบสำนักอินโดจีนใช่เป็นสำนักอินโดจีน แล้วเขาก็จะตั้งหนังสือพิมพ์อินโดจีนในพนมเปญด้วย แต่ตอนนั้นเน่ยเขาสร้างคนขึ้นมาก่อน ที่จะเป็นเหมือนสำนักวิจัยที่จะทำข้อมูลเพื่อจะขายให้กับกลุ่มที่จะเป็นพวกธุรกิจที่เข้าไปลงทุนในพนมเปญแต่เชื่อไหมว่าการที่ทำ academy